โอเคผมกับสวัสดีชาวโลกทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม Next X-Men วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับเกมในตำนานอีกเกมหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งผมเชื่อว่านะครับแต่ละคนต้องน่าเคยเล่นแหละ ตอนสมัยเด็กๆก็น่าจะเล่นกันทุกคนนะเกมนี้คือมันดังมากๆเลยนะครับผม เกมนี้มีชื่อว่า Beach Buggy Racing โอเคผมว่าเราไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย โอเคผมเรามาเริ่มรีวิวกันไปพร้อมๆกันนะครับ มาดูอันแรกเลยนะครับผม ที่อัพรถนะครับ สำหรับที่อัพรถนะครับผม mod ตัวนี้นะครับเขาจะอัพมาให้เราทั้งหมดแล้วนะเราไม่ต้องอัพอะไรแล้ว คือเราแค่มาเลือกรถเล่นเลยนะครับไม่ต้องอัพแล้วก็สามารถเลือกลายได้ตรงนี้นะครับผม อันนี้คือที่รถนะครับผม มีให้เลือกทุกคันเลยนะครับ ในเกมที่เขามีไว้ แล้วก็ซื้อได้หมดแล้วนะมันก็ซื้อไว้แล้วก็อัพให้เราหมดแล้วนะครับ เราก็แค่เลือกมาสักหนึ่งคันเพื่อมา แต่งสีแต่งลายอะไรนะครับเนี่ย ก็จะมีลายมีสีอะไรให้นะครับ แต่อันนี้คือ เจ้าตัวที่ผมเล่นนะครับมันเป็นตัวไฟครับผมก็ต้องเอาเป็นลายไฟครับ ลายเพลิงนะครับผม คือต้องเอาตามสกรีนสีของมันนะครับ เพิ่มความเท่ครับทุกคน มันได้แล้วนะมันแต่งมาได้หมดแล้วนะ โอเค มาดูที่ตัวละครกันบ้างดีกว่าครับทุกคน สำหรับตัวละครนะครับนี่ก็คือพระเอกของเราเลยตัวแรกอันนี้ก็เจ้าโจรสลัดเราสามารถเล่นได้ทุกตัวเลยนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้แล้วว่าแต่ละตัวนั้นมีพลังอะไรบ้างนะครับ คือแต่ละตัวจะมีพลังที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม คือเจ้าพระเอกของเราก็จะขับรถเร็ว ตัวเมื่อกี้ก็จะใช้หมัดมวยอะไรนั่นแหละ มีอีกด่านหนึ่งนะครับทุกคนเนี่ย ด่านนี้นะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือด่านอะไรทุกคนก็ลองโหลดใหม่แล้วก็ไปเล่นดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ แต่ไม่ใช่ด่านนี้นะ ผมขอเล่นโหมดอื่นนะ โหมดนี้ผมไม่รู้โหมดอะไร ลองไปเล่นดูกันนะครับ ก็เล่นโหมดธรรมดานะ โอ้ มีโหมดให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ เล่น ไม่มีเบื่อบอกเลย โอเค มาดูด่านกันเลยผมเล่นด่านที่2นะเพราะด่านแรกผมเล่นไปแล้ว ทดสอบว่ามันเป็นยังไงเกมกระตุกหรือเปล่า สรุปก็คือเกมโคตรดีเหมือนเดิมครับ ขนาดโตมาแล้วยังเล่นก็ยังเหมือนเดิมโคตรสนุกเลย โอเค ผมดูน่าจะอันดับสุดท้ายเลยนะครับตอนนี้ มาเริ่มกันผมปรับปุ่มแบบนี้นะครับ เพราะว่า แบบเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ถนัดนะ ไป let's go ตอนนี้ผมก็ออกมา โอ้ยรถผมมันแรง เราต้องออกไปที่เก็บของเลยอะไรอุ้ยเขางอกระทิงนี่คือผมถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเปิดแล้วก็ชนได้หมดทุกอย่างนะ นี่ไงมาเราต้องเปิดเพื่อเก็บอันใหม่นะครับทุกคน ดูกันอันใหม่จะได้เกาะรถป้องกันต้องเปิดเลยนะเดี๋ยวมันโดนเพื่อนแบบตามหลังมายิงอะไรมั่วเมียแบบนี้ มาดิมาดินั่นไงว่าแล้ว พอเกาะเราหมดก็ขึ้นมาเลยลากโซ่แต่ไม่เป็นไรเรามีตีนติดไฟอยู่ speed นะครับ เราต้องใส่เทโบแล้วไป ก็ตีแรงแซงทางโค้งไงมาดิ ตีแรงแซงทางโค้งมาเลยเว้ยได้จรวด missile มา2ดอกนะครับต้องยิงทิ้งไปก่อนเพราะว่าจะต้องเก็บอันใหม่มาก่อนนะได้อะไร หัวกระทิงมาอีกแล้วทุกคนเปิดเลยครับทุกคนอ้ายมาซี่ชนมั่วเลยนั่นไงชนปูเลยปู เรียบร้อยเข้าเส้นชัยอันดับหนึ่งเป็นไงฝีมือผมยังเหมือนเดิมนะครับน้องๆ ตึงใช่ไหมล่ะโอ้ยแบบเล่นโคตรเร็วโคตรแรงโคตรสนุกเลยครับเกมนี้ โตแล้วยังกลับมาเล่นแบบโคตรสนุกเลย โดยรวมแล้วนะครับเกมเขาอะยังเหมือนเดิมแต่คือเราอะโตแล้วเรากลับมาเล่นอะครับเหมือนว่ามันสนุกขึ้นกว่าเดิมแบบจริงจังมากขึ้นอะ อุ้ยโคตรผ่อนคลายเลยครับทุกคนแนะนำให้โหลดไปเล่นนะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม แล้วสำหรับ mod นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ใน Play Store ก็มีนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเล่น mod นะก็ไปหาโหลดได้ที่ Play Store ก็มีนะครับทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes.